โอเค วันนี้เราจะมาลง mod ภาษาไทย Detroit Become Human กัน ซึ่งตัวเกมที่เราซื้อมาเล่นนั้นก็เป็นตัวเกมเวอร์ชัน Steam เพราะฉะนั้นวิธีการหาโฟลเดอร์ของตัวเกมนั้นก็คือมาดูที่ชื่อเกม Steam ว่า Detroit Become a Human อยู่ตรงนี้ คลิกขวา Manage Browse Local File ก็จะได้โฟลเดอร์ Detroit Become Human มา แล้วแต่ว่าเราลงโฟลเดอร์ Steam แล้วก็ลงเกมไว้ตรงไหน ซึ่งของเราลงไว้ใน Drive F มันก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาไปหา mod ภาษาไทยกัน ซึ่งเหมือนเดิมว่าวิธีจะหาว่า mod ภาษาไทยของเกมไหนมีหรือไม่มี แนะนำให้เข้าเว็บนี้ เว็บเหมียวชั่น จะเป็นเว็บที่คอยอัปเดตว่าเกมไหนมี mod ภาษาไทยแล้ว หรือยังไม่มี เราก็ไป search หาเกมที่เราต้องการ Detroit Enter ไป ซึ่งเกม Detroit Become Human เนี่ยมี mod ภาษาไทยแล้ว และมีอยู่ สอง เจ้า หนึ่งคือไม่เมาไม่แปลเป็น Google Translate อีกอันหนึ่งคือแปลเกมสู่ฝัน เราเลือกอันนี้ก็แล้วกันเนาะ เป็นของ Nexus วิธีการโหลด mod จาก Nexus ก็คือกด Manual นี้เลย แต่ว่าเราต้องล็อกอินก่อนก็ไปล็อกอินหรือว่า Register มาให้เรียบร้อย แล้วพอเราล็อกอินเสร็จแล้ว หน้านี้หน้าดาวน์โหลดเดิมนั้นก็จะกลายมาเป็นแบบนี้ เราก็โหลดแบบฟรีก็ได้ เราก็เอามาไว้ในโฟลเดอร์ไหนสักที่หนึ่งที่เราจะหาเจอ อย่างของฉันฉันรวม mod ภาษาไทยเอาไว้ในโฟลเดอร์หนึ่งก็โอเค ซึ่งเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วมันจะเป็นไฟล์ zip แบบนี้ Detroit Become Human Thailand Localization เราก็ก๊อปไฟล์ที่อยู่ใน zip copy แล้วก็เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์เกมที่เราเปิดไว้ก่อนหน้านี้ ที่กดมาจาก Steam นั่นน่ะ ก็ Ctrl V ไปเลย มันจะมีการถามว่าเราจะ replace ไฟล์ใช่ไหม ใช่ ถ้าหากว่ามันไม่ขึ้นอย่างตะกี้ ก็ถือว่าเราอาจจะก็ไปวางไว้ผิดที่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ลองดูดีๆนะฮะ แล้วคราวนี้เราก็เปิดเกมกันได้เลย ซึ่งนั่นเราก็ได้เกมที่แปลเป็นภาษาไทยมาเรียบร้อย